สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้ป้าและหลานเขาจะมาสอนวิธีสมัคร Gmail นะคะ Gmail ก็คือมีปัญหากันเยอะแยะเลย เพราะว่าถ้าไม่มีเมลคือ ทำอะไรไม่ได้
เล่น YouTube โหลดก็ไม่ได้เลย
ทุกอย่างจะเข้าใช้งานแอปต่างๆ ไม่ได้นะคะ ถ้าเมลเรามีปัญหา ลองเช็คดูก่อนว่าเครื่องใครที่เมลมีปัญหาเจอกรณีแบบไหนก็คือว่าเคสที่ว่าเมลมีปัญหาเราก็เจอต่อเมื่อเวลาเราเล่น YouTube หรือเราจะเข้าไปอัปเดตแอปใน Play Store แล้วเข้าใช้งานไม่ได้ อันนั้นคือเมลคุณมีปัญหาแล้วนะคะ ต้องเข้าไปเช็คด้วย บางทีบางคนก็สมัครไปปุ๊บทิ้งไปเลย เพราะว่าเข้าได้แล้วกูไม่สนใจแล้วกูโหลดได้ทุกอย่างแล้วกูก็ไม่ได้สนใจแล้ว นี่ผ่านไปเป็นปี 2 ปี อยู่ๆเครื่องใช้งานไม่ได้ ก็จังหวะนั้นที่มันจะเสียเนี่ยลูกเอาไปเล่นหลานเอาไปเล่นกลายเป็นว่าเด็กทำพังไม่ต้องโทษเด็กนะ เพราะว่าในเคสบางเคสก็คือว่าเมลถูกปิดการใช้งาน เราไม่ได้เข้าไป sync ในเมลนาน มันก็จะมีปัญหาบางทีเมลมันไม่ได้ใช้งานไงมันก็เลยจะปิดตัวเพราะว่าเมลไม่ได้อัปเดตนะคะ ลองมาเช็คกันดูค่ะ แล้วก็วิธีสมัครง่าย ๆ สมัครยังไง เดี๋ยวเราจะพาสมัครนะคะ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเมลเสียแล้วจะกู้ยังไง แต่ว่าเอาวิธีสมัครก่อนดีกว่าเนาะ เพราะถ้ามันเสียเราก็ต้องสมัครด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปร้านให้เสียตังค์ แต่ถ้ามาหาเราก็ได้เดี๋ยวเราให้น้องคิวทำให้ก็ได้ ไม่แพงเท่าไหร่นะ50 บาท
50 บาทครับ
ประมาณนั้น
ถ้าคนไหนน่ารักหน่อยก็ไม่คิดเงิน
แต่ ยังไง อ๋อทำฟรี ถ้าน่ารักทำฟรี
ใช่
แต่ถ้าหน้าอย่างนี้
ก็ทำฟรีเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
เอาหน้าอย่างนี้นะคะ เผื่อใครที่จะสมัคร Gmail ด้วยตัวเองจะได้ไม่งงเนาะทำง่ายๆ ไปที่ Play Store เลย ลงชื่อเขาใช้งาน
ลงชื่อเขาใช้งาน
สร้างบัญชี
ก็เนี่ย
สำหรับการใช้งานส่วนตัว ชื่อมาเลยค่ะ
ต้องซื้อ
ชื่อก็ใส่อะไรก็ได้ ถ้าเราไม่อยากบังคับเป็นไอ้นี่ตัวเองก็ใส่ แล้วแต่เราจะตั้งอะเนาะ
นี่
นามสกุล
คนหล่อ
คนหล่อด้วย เขาจะบอกว่านามสกุลไม่ได้บังคับด้วยที่สำคัญก็คือวันเดือนปีเกิด อย่าลืมปีนะคะ ต้องเกิน 18 แล้วก็ต้องใส่เป็นคริสตศักราชนะคะ
ก็ 18
เป็นพศไม่ได้นะ
ใช่บางคนเขาสมัครไม่ได้ใส่เป็น 25
สมัครไม่ได้ใช่ เขาใส่ปี 25 เป็นอะไรไม่ได้
มันจะไม่ได้
ต้องเป็น 1900 อะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้าได้
อันเนี้ย 900 ใช่ เพศกระเทยเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ <laughs> บูลลี่แล้ว อันนี้ก็คือเขาขึ้นมาแนะนำเราจะเอาตามที่เขาแนะนำก็ได้ หรือว่าเราจะสร้างด้วยตัวเองก็ได้อ่ะ ง่ายๆ ก็เอาที่เขาแนะนำไปเลย
เอาเลย
นี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้นะ ในกรณีที่ว่า เราใส่ชื่อเราแล้วทำไมไม่ผ่าน ถ้ามีชื่อที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานที่มันตรงกันที่มันซ้ำกัน มันก็จะไม่ผ่านนะคะ เราต้องพิมพ์ตัวสะกดตัวหนึ่งตามท้ายไปด้วย โอเค ถัดไป
สร้างรหัสผ่าน
รหัสผ่าน รหัสผ่าน
ก็ต้องมีภาษาอังกฤษตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กอย่างละหนึ่งตัว
อ๋อ อย่างละหนึ่งตัวจะได้ผ่านง่าย
ก็ใช่แล้วก็ตัวเลข
ๆ รหัสพูดถึงว่าถ้าใส่ง่ายๆ จนเดาง่ายเกินไปก็ไม่ผ่านนะ
ใช่
ต้องใส่ภาษาอังกฤษหน่อย
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์
อ๋อ มันจะมีดูว่าเราจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าจะข้ามไปเลย
เวลาโทรศัพท์มันหาย
เวลาโทรศัพท์หายเราสามารถโทรตามได้
ใช่
ถูกป่ะ มันจะโทรเข้าเมลถูกไหมอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมว่ามีให้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ไหม
อ่า
นี่ไง
นี่เพิ่มเบอร์โทรศัพท์กดเพิ่มไปเลย
เพิ่มเบอร์โทรศัพท์นี่
กด ไป นี่
อ๋อมันขึ้นมาเลยเพราะว่าซิมอยู่ในเครื่องถัดไป
ไป เรารออันนี้เขาดำเนินการ
นี่รหัสมาจาก Google ยืนยันเรียบร้อยแล้วก็ถัดไป คือถ้าเราใส่เบอร์ไว้ก็คือเพื่อความปลอดภัยถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์หายอย่างเงี้ยถึงเขาจะดึงซิมออกกรณีนี้ก็โทรติดถูกไหม
ติดติด
เพราะว่าเมลมันอยู่ในเครื่องในกรณีที่เมลยังไม่ได้ล้างออกก็คือโทรได้ ไว้ตามโทรศัพท์หายได้นะคะยอมรับขั้นตอน
ต้องไปกดยอมรับได้ไหม
นี่ ไม่กดยอมรับก็ไม่เข้าสิ ตายแล้ว ทำตั้งนานสุดท้ายบอกไม่ยอมรับ <laughs> มันจะสร้าง Gmail ได้ยังไงนะอันนี้คือลงทะเบียนเข้าใช้งาน Play Store เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะว่า เมลนี่มาดูชื่อตรงนี้ นี่นะคะก็จะขึ้นเลยเมลที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะคะถ้าเรามีเมลแล้วเครื่องเก่าแต่ว่าเราใช้งานมานานแล้วเมลโดนปิดอ่ะครั้งแรกที่เราเข้าใช้งานเราเข้าสมัครผ่าน Play Store ถูกไหมเมื่อกี้เราสมัครผ่าน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
Play Store ครั้งต่อไปถ้า Play Store เมลโดนปิด Play Store คุณจะเข้าใช้งานไม่ได้แล้วคุณเข้าใช้งานได้ครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปจะทำยังไงถ้าเมื่อเมลโดนปิดเราก็ไปที่ ตั้งค่านะคะแล้วเลื่อนไปที่บัญชี และการ sync นะคะเข้าไปในนี่ นี่ค่ะเราสามารถเข้ามาเพิ่มบัญชีได้ในนี่นะคะสมมุติว่าตัวนี้ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราใช้งานไปนานๆเป็นปีเป็นเดือน2เดือนแล้วมันโดนปิดเกิดโดนปิดไม่ได้ sync ไว้อย่างเงี้ยเราก็เข้ามาเพิ่มบัญชีตรงนี้ นี่นะคะเราก็เข้าไปที่ Google นี่ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เราเพิ่มบัญชีขึ้นมาใหม่ เราสามารถสร้างบัญชีใหม่จากตรงนี้ได้แล้ว Play Store คุณก็จะกลับเข้ามาใช้งานได้เหมือนเดิม Android นี่ก็คือเราสามารถเพิ่มบัญชีได้แบบนี้นะคะลองเช็คดูเผื่อใครที่เจอปัญหานี้เพราะว่าที่ร้านอ่ะเจอบ่อยๆทุกวันเลยเวลา Play Store เข้าใช้งานไม่ได้เขาบอกพี่ YouTube เนี่ยเล่นๆอยู่ใช้งานไม่ได้ เมื่อวานก็เล่นปกตินะวันนี้อยู่ๆเข้าใช้งานไม่ได้จะทำยังไงแล้วก็เข้าไปแอปถามว่าอัปเดตหรือยัง Play Store ก็เข้าไม่ได้นั่นแหละคือถ้า Play Store เข้างานใช้งานไม่ได้ก็คือว่า
เป็นที่ Gmail
เป็นที่ Gmail เมลคุณโดนปิดนั่นเอง EP นี้สำหรับการตั้ง Gmail ง่ายหรือยาก
ง่าย
เป็นยังไง
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆง่ายแบบไหนอะ
ตอนนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้ว
<laughs> ดีขึ้นจริงหรือไม่ ดูสภาพ นี่คือดีเหรอนี่คือเสื้อเนี่ยมันจะฆ่าตัวตายแล้วยังจะพยายามใส่
มันเป็นแฟชั่น
ชั้นไหนอ่ะนี่ข้างหลังรูเบอร์เริ่มเลยนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ